สลับอารมณ์ไปดูการประมูลวัตถุที่เหลือรอดจากโศกนาฏกรรมเรือไททานิกกันบ้างนะครับ มีนาฬิกาทองคำของผู้โดยสารที่เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ถูกประมูลขายในราคากว่า หนึ่ง ล้านปอนด์หรือไม่ต่ำกว่า ห้าสิบสี่ ล้านบาทครับ สถาบันการประมูล Henry Aldrich and Son ในสหราชอาณาจักรระบุว่าตัวเลขนี้ถือเป็นการทุบสถิติประมูลขายวัตถุเหลือรอดจากไททานิกหลังจากเกิดโศกนาฏกรรมการเดินเรือครั้งเลวร้ายเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปี พันเก้าร้อยสิบสอง ในขณะที่เรือสำราญลำนี้เดินทางมุ่งหน้าไปยังมหานครนิวยอร์กนะครับ นาฬิกาเรือนนี้สลักตัวอักษร เจ เจ เอ เป็นของจอห์น เจคอบ แอสเตอร์ มหาเศรษฐีชาวอเมริกันวัย สี่สิบเจ็ด ปี ที่เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมในครั้งนั้น ส่วนกระเป๋าใส่ไวโอลินก็ถูกประมูลไปด้วยราคา สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์และเมื่อรวมกับภาษีและค่าธรรมเนียมราคาก็เพิ่มขึ้นเป็น สามแสนหกหมื่น ปอนด์
She was pregnant on
กระเป๋าใบนี้เป็นของ วอลเลซ ฮาร์ลีย์ ผู้บรรเลงเพลงให้ผู้โดยสารได้ผ่อนคลาย โดยฮาร์ลีย์เสียชีวิตจากเรืออับปาง แต่กระเป๋าใบนี้ก็เหลือรอดมาได้ครับ